สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ FC ครับผม มื้อนี้อาจารย์หลอยพามาเลาะเบิงโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาเพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องหัวแต่เฮ็ดแล้วใหม่ๆนะครับอยู่ติดกับหน้าอาจารย์หลอยเลยล่ะแนมไปพูนหน้าอาจารย์หลอยอยู่ทางพุ่น นะครับผมแนมไปเห็นหัวขาวๆนะครับนั่นหน้าอาจารย์หลอยอยู่หั่นอันนี้คือโคกหนองนาที่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับพี่น้อง นะครับขออนุญาตเพิ่นแล้วมื้อนั้นว่า อัน เอ้ยครับมันเฮ็ดแล้วขออนุญาตมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อนะครับ เพิ่นก็เลยว่าเอาคันว่างมาถ่ายเลยเพิ่นว่าเจ้าของนาก็อยู่ใกล้กันนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่นะครับเพิ่นเข้าไปอยู่ในบ้านอาจารย์หลอยเลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่บรรยากาศโคกหนองนานะครับเทื่อผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้นะครับเป็นแบบใดมาลองเบิ่งนำกันคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวอาจารย์หลอยสิพาเลาะเบิ่ง นะครับโคกหนองนาทำเสร็จใหม่ๆนะครับมีอีหยังแน่นะครับขออนุญาตใส่กล้องข้างหลังบาดนี้นะครับกล้องหน้า เปิดหัวคลิปขึ้นมากะนี่แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับโคกหนองนาเฮ็ดใหม่ๆ นะครับดินยังอันนี้อยู่นะครับมาเดี๋ยวเอา ทางหน้าให้เบิ่งมันจังชัดเจนนะครับพี่น้อง มาทางหน้าเข้ามาก็สิประมาณนี้พี่น้องเพิ่นอ้อมหัวลวดน้ำ สี่หาสั้นพุ่นน่ะเพิ่นอ้อมไว้นะครับกันงัวเขา เพราะว่าเพิ่นปลูกต้นไม้หลายนะครับนี่ ทางผีเพิ่นก็กันไว้คือกันโคกหนองนาตัวนั้นสิเป็นนาครับพี่น้องนะครับเป็นนาหว่านเขาแล้ว นะครับ ทางนี้ก็สิเป็นหนอง นะครับ กำลังปลูกต้นไม้ใหม่ๆพี่น้องเนี่ยนะครับผู้ใดมักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนตรงเบิ่งคลิปนี้พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางเพื่อพี่น้องอยากเฮ็ด นะครับเนาะผู้มีไฮ่มีนาอยู่นะครับอันนี้เป็นน้ำเก่า ตัวนี้คือเป็นคลองเก่าอยู่แล้วนะครับเป็นคลองเก่าที่เพิ่น บ่ได้ขุดนะครับตัวนี้เป็นคลองเก่าคลองตั้งแต่ตำอิฐตำกอ นะครับคลองเก่านี่สิมีปลาพร้อมแต่ว่านี่เพิ่นอุดไว้อยู่ย่านปลาเพิ่นออกเพิ่นปล่อยปลานำเด้พี่น้อง นะครับตัวนั้นมันสิไปทะลุพุ่นนะครับอันนี้ท่อลงนี่ สิไปพุ่นนะครับหนองพุ่นนะครับทะลุหน้าอีกอันนึง นะครับอันนี้กระทั่งลัดไปหน้าอาจารย์ลอยได้คือกันนะครับลัดไปเถียงนี่พูนครับเถียงอาจารย์ลอยอยู่พุ่น นะครับหัวขาวๆพุ่นละ นี่นะครับนี่ปลายท่อเพิ่นอยู่นี้ นี่ปลาหญ้าปลาหญ้าเหล่าปลาหญ้า ที่มันขึ้นอยู่น้ำดีๆนะพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นน้ำเก่าครับเป็นหนองเป็นบ่อเก่านะครับเป็นคลองเก่าตัวนี้นะครับภายหน้าเพิ่นก็ว่านเขาว่านหยังเบิ่นละล่ะ พุ่นนะครับเขียวเบิ่นแล้ว ส่วนทางนี้ตัวเฮ็ดไม้พี่น้องบัดนี้มาเบิ่งน้ำกันเฮา ตัวเฮ็ดไม้เนี่ยเพิ่นก็ปลูก ต้นหมอกต้นไม้ นะครับปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นไม้ที่กินหมากกินผลนั่นแหละเพิ่นว่าเมื่อนั้นคุยกับเพิ่นอยู่แต่ว่า บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนั้นนะครับมื้อนี้จารย์ลอยเลยว่างออกมาแวบมาถ่ายคลิป นะครับหลังจากที่ คุยกับเพิ่นแล้วนะครับมีผักบุ้งมีหยังนำเพิ่นปลูกไว้นี่มีหลอดไฟครับโซลาร์เซลล์ นะครับตัวนั้นก็โซลาร์เซลล์ไฟส่องสว่าง นะครับเพิ่นสิติดไว้ 3-4 หลอดพุ่นละนะครับ เอาไว้ให้แมงลงประดับเพราะเพิ่นเลี้ยงปลานะครับ ถามเพิ่นมื้อนั้นว่าบ่อนี่สิเป็นปลาตะเพียนนะครับ ส่วนบ่อเทิงน่ะเป็นปลาดุก นะครับอันนี้บ่อปลาตะเพียนเพิ่นว่า นะครับบ่ทันหลายปานใด ส่วนบ่อนี้ นะครับบ่อนี้สิเป็นปลาในปลาอันตะเพียนคือกัน นะครับ ถามเพิ่นมื้อนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้หลาย ลองตบเพิ่นครับได้เพิ่นหาแล่นมาเลยพี่น้อง ป๊าดเพิ่นเอาสิมาให้อาหารเพิ่น ปลาในแดง นะครับน้องนี่เพิ่นว่าปลาในแดงปลาตะเพียนก็มีน้ำอยู่เพิ่นว่านี่ นะครับป๊าดโธ่ เฮ้ยแล่นจวดมาแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงคนว่ามันสิมาให้อาหาร พูดแล่นมาแล้ว โอ้หลายครับ นี่ก็มีโซลาร์เซลล์อีกหลอดหนึ่งนะครับเพิ่นเอาไว้ไต่ให้แมงลงพอได้ปลากิน นะครับจุบจับจุบจับเลย บ่อนี้มีผักตบ นะครับอันนี้ก็บ่อใหม่เหมือนกัน นะครับ ที่ฟูน้ำอยู่ในหญ้าเนเปีย นะครับโยนลงให้ปลากินเพิ่นว่า บ่อนี้ปลาหลายกว่าหมู่ นะครับ บ่อขุดใหม่คือกันนะครับตัวนี้ส่วน ริมมันกะสิมีต้นมะพร้าวต้น มะไม้มะตอกที่เพิ่นปลูกไว้นะครับพี่น้องนี่อ้อมหัวตัวนั้นสิเป็นไร่นา นะครับอ้อมหัวกันงัว ทั้งพี่ นะครับตัวนี้สิเป็นหนองปลาดุกครับตัวนี้เพิ่นว่า บ่อปลาดุกนะครับเพิ่นสิเฮ็ดคู่กลางบักใหญ่เลยพี่น้องสามารถ รถเข้าออกได้คู่กลางเพิ่น พื้นที่บ่หลายพี่น้องเบิ่งแล้วประมาณ บ่ถึง2 ไร่ดอกครับพี่น้องนะครับไร่กว่าๆนะครับพื้นที่หม่องนี้ นะครับ กะเต็มที่กะสิ2 ไร่นี่แหละนะครับถ้าเบิ่งบริเวณที่เพิ่นอ้อมหัวนะครับ ตีไป2 ไร่เนาะ อันนี้เป็นบ่อปลาดุก ส่วนฟูอยู่หันแหนแดง นะครับแหนแดง นี่ต้นไม้เพิ่นก็บักเขียบจังซี่เพิ่นปลูก นะครับบักเขียบกอไผ่ อันนี้น้องปลาดุกเพิ่นนะครับพี่น้องบ่อปลาดุก พามาเบิ่งหัวเบิ่งสวนมานี่โอ้นี่กำลังปลูกใหม่ๆต้นนี้เห็นน้อยเสียมอยู่นี่ ต้นมะเขียบนี่ปลูกใหม่ๆเลย คิดพ้อตอนจารย์หลอยเฮ็ด คันคูใหม่ๆนะครับนั่นหน้า ตัวนั้นนะครับก็คือกันกับเพิ่นนี่แหละพี่น้องเพราะท่านมีหญ้ามีหยังมีแต่ดินซื่อๆคือกัน นะครับผ่านไป 3-4 ปีนะครับเขียวชอุ่มไปแล้วของจารย์หลอยก็ดี นะครับของเพิ่นก็ว่าแต่เริ่ม เฮ็ดใหม่ครับมันบ่ทันได้เขียวปานใดเพราะว่าดินยังเป็นดินขาวๆอยู่ นี่ครับปลาดุกน้อยเพิ่นเต็มอยู่หนองนี่ อนาคตเพิ่นอาจสิมาเฮ็ดเถียงนอนเล่นอยู่พี่ก็ได้เพิ่นว่านะครับแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มีเถียงนา นะครับแต่ว่าก็อ้อมหัวไว้กันงัวกันหยังเขา ทางนั้นเขาเพิ่นก็ว่านเอานะครับ ว่านเบิดเลยเขา นี่โคกหนองนาของแท้ นะครับ หนองตัวนี้มื้อนั้นถามเพิ่น เป็นหนองปลาเข็ง ว่าซั่น นะครับหนองนี่บ่อปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนั่นเอง นะครับหนองนี่นะครับ ได้ยินเพิ่นว่า เป็นหนองปลาเข็ง นะครับนี่หัวตะลงไม้คือกันนะครับปลาหมอ นะครับบ่อนี่ เพิ่นมี3บ่อ4บ่อนะครับอยู่นี่ ส่วนกอไผ่ก็ปลูกไว้หลายเติบนะครับเพิ่นว่าอยู่บัดยามมันใหญ่มาเอาหนอไปกินเด้อเพิ่นว่า นี่ครับกันคู่กลางมานี่ ตัวนี้ปลาดุกเนาะ ตัวนี้ปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง นะครับ ทางนี้ปลาตะเพียน ว่างั้น แกนี่สิเป็นปลาตะเพียนนะครับ อันนี้จะเป็นปลาตะเพียนยาวไว้หมดเลย นะครับนี่เขาจะปลูกไม้ผักบุ้งหัวเชียงไข่ต้นกล้วยต้นมะสีดาต้นมะฮุ่ง นะครับต้นมะเขือ นี่ก็เขาจะปลูกไม้นะครับริมมัน นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ปลูกหญ้ากันโยดกันสุดอยู่ นะครับ พามาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นน้ำเก่านะครับเป็นคลองเก่าอยู่แล้ว นะครับมาแกนี่คือคลองเก่าของเพิ่นอยู่แล้วนะครับเบิ่งสังเกตสีน้ำเลย นะครับนี่ ปลาก็มีอยู่เด้อพี่น้อง ปลาเก่าปลาอันธรรมชาติเพิ่นว่า นี่เพราะมันลวงมาแต่ไฮ่นาไฮ่เทิงพุ่นนะครับ ปล่อยธรรมชาติเพิ่นว่านะครับผลมันลงมาจากไฮ่นา อันนี้เป็น รู้สึกว่าสิเป็นบ่อกบเพิ่นบ้างตัวนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงแหนแดงนำนะครับตัวนี้น่าจะเป็นบ่อกบ นี่กอไผ่กอหยางเพิ่น กำลังปลูกนะครับต้นกล้วย นี่ครับ นี่บ่อธรรมชาติตัวนี้ ช่วงฝนตกแห้งๆปลาบืนนะครับเนี่ยปลาธรรมชาติ มันมาจากไหนามันเลาะลงมาจากไหนาพุ่นนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นต้องเอื้อนว่าบ่ออันนี้เป็นบ่อเปิด บ่อธรรมชาติแล้วแต่มันจะมาเพิ่นว่า ครับบ่ได้กักเลี้ยงตัวนี้กบ โอ้จุ่มเลย กบเต้นลงหนองว่างั้น นี่ย่ามปลาบืนนี่ว้ายพี่น้องเอ้ยคักขนาดนี้ คลองแนวนี่คันปลาบืนนี่ ปาดบักหอย น้ำไหลจอกๆนี่ปลาบืนนี่เห็น ขึ้นเลยครับ ย่ามฝนตกน้ำไหลแห้งๆนี่โอ้สุดยอดเลยมองนี่ นั่นบักหอยขี้กระต่ายหรือว่าบักหอยโขงหน้า ครับมีหน่วยหนึ่งอยู่ตรง หอยขี้กระต่ายหรือหอยเชอรี่ น่าจะแม่นเชอรี่นะครับ มี3-4หน่วยอยู่นะครับ บ่แม่นหอยขี้กระต่ายบ่แม่นพี่น้อง พูนครับน้ำมันไหลมาตั้งแต่หน้าอีกทงหนึ่ง ครับ ว้าว บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับพี่น้องสุดยอด นะครับพาพี่น้องออกมาเลาะทงเลาะท่ามื้อนี้นะครับอ้าวไปอีกแล้วกบ โอ้ยมันแม่นหนองกบบ่ดิ หนองปลาหรือหนองกบ สนุกแต่กบสิมาอยู่นำเพิ่นเพราะว่าจักหน่อยเขาเขียวนี่ คนมาใส่เบ็ดกบสมมุติคนมาใส่เบ็ดกบกบก็สิลงมาหนอง นะครับเพราะมันบ่มีหม่องไป นะครับลงมาหนองพี่ ปีนี้นั่นไปอีกแล้วตัวนึงพี่น้อง โอ้ปีนี้เป็นตามีกบหลาย นะครับ สังเกตเบิ่งแล้วอุดมสมบูรณ์ดีปีนี้ นี่แหละครับบริเวณโคกหนองนาที่อาจารย์หลอยพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้เทื่อพี่น้องคนไหนอยากเฮ็ดโคกหนองนากะเบิ่ง นะครับอาจสิเฮ็ดคือเพิ่นก็ได้นะครับอาจสิเฮ็ดตามใจชอบเจ้าของก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางซื่อๆนะครับ หรือพี่น้องอาจสิมีแบบมีหยังอยู่แล้วนะครับ อันนี้พามาเบิ่งนะครับบรรยากาศสบายหูสบายตายามมื้อแลง นะครับโคกหนองนา นะครับสวยงามเสียเหลือเกินนะครับยามมื้อแลงนี่แหละพี่น้องเอ๋ยอ่ะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับพามาเลาะ ทงหน้านะครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับที่ตะเวนใกล้สิตกดิน นะครับ กับ หัวกับสวนนะครับของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้ข้าง กันกับหน้าจานลอยนะครับพอดีได้ สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีก <laughs> ได้คือกันนะครับผู้ของจานลอยพุ่นควันไฟอูดอยู่พุ่นแต่พอเล่า ดังไฟให้งัว นะครับ นี่ก็เป็นเถียงอีกเถียงหนึ่งนี่ก็เถียงหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง สบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมื้อแลงนะครับพามาเบิ่งหัวเบิ่งสวนโคกหนองนานะครับเนาะ เบิ่งสบายหูสบายตาดีพี่น้องเอ้ยเอาจวดจวดเมื่อบาดนี้เฮา